อยากกินนมรสมะพร้าว โอ้ย เบาๆ คนจะดูหนัง ไม่เอา ไม่เอา กับนีนจะกินนมมะพร้าว มันไม่มีนมรสมะพร้าว ทำไมเองไม่กินนมพ่อเองล่ะ ลบนมรสมะพร้าวนมรสมะพร้าว เข้าใจมันยัง ฮะ แบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้เลย มาเลย มากินเลย มากินเลยนะ กับนินจะกิน กับนินจะกิน เฮ้ย นี่พวกจะทำอะไรกัน เชื่อพ่อ ผมไม่ได้ทำอะไรนะพ่อ ทำไมเองทำแบบนี้ ฮะ ทำไมไม่แบ่งพ่อกินด้วย